ที่ติดตามอยู่นะครับ ก็มาดูกันว่า อี พี หน้าพี่หมูจะไปเล่นเกมไหนอะไรยังไงนะครับ ทุกคน ก็อย่าพลาดนะครับคลิปใหม่ๆของพี่หมูนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลัง คิดทำกิจกรรมสนุกๆอยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับพี่หมูอีกเช่นเคยนะครับผมอ่านะครับ อี พี นี้นะครับก็เป็นเกมน่าจะเป็นเกมใหม่จากค่าย PG นะครับพี่หมูก็ไม่เคยเล่นนะครับเพิ่งมาเห็นนะครับอ่าเกมนี้นะครับก็เป็นการเดินทาง อ่าโอแม่สาวน้อยนะครับผมอาจะไปเที่ยวทะเลหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะ นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้พี่หมูด้วยนะครับผม นะครับอ่ะมาครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเกมนี้อ๋อโอเคครับเกมนี้นะครับก็คือมันจะไปเรื่อยๆครับมันก็จะเหมือนกับ เกมอียิปต์ปะเออนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็จะมี เอ่อบัตรตั๋วเครื่องบินนะครับผมแล้วก็อ่าซูเลซูเลซูฮาอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ตัวนี้นะครับเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้นะครับผมอ่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับหรือว่ากำลังติดตามอยู่นะครับก็ คิดว่าจะให้จัดกิจกรรมไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมจะได้เออ จะได้แบบว่า เขาเรียกอะไรคือแบบว่ามันมันแบบแฟร์กันนะครับผมอ่านะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับเกมนี้นะครับมันจะมีอะไร ให้เราถึงกับว้าวหรือเปล่านะครับทุกคนนะครับเรามาดูกันนะครับผมวันนี้ก็ อยู่เหมือนเดิมครับค่าย PG นะครับผมยังไม่ไปเล่นค่ายอื่นนะครับตอนนี้เล่นค่าย PG ไปก่อนนะครับ ตอนนี้คูณสองเห็นปะคูณสองนะครับ ก็ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ไปกันต่อยาวๆเลยนะครับผม นะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็ไปหาเล่นกันได้ที่ค่าย PG ได้แล้วนะครับผมส่วนคนที่อยากจะเล่นแต่ว่ายังไม่มีเว็บดีๆเลยนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็ลองไปหาเลือกเล่นกันดูได้นะครับผมส่วนใครนะครับ อยากจะให้พี่หมูเล่นบาคาร่านะครับผมอ่ะไม่ไม่เคยได้ทำบาคาร่านะครับไม่เคยได้ทำคลิปลงเล่นบาคาร่าให้ดูสักทีนะครับส่วนใครที่อยากให้เล่นนะครับก็ คอมเมนต์บวกหนึ่งมาครับผมคอมเมนต์บวกหนึ่งมาหรือว่าคอมเมนต์ว่าบวก บาคาร่าดีกว่าเออคอมเมนต์บวกมาแล้วก็บาคาร่าลงท้ายครับเดี๋ยวพี่หมูจัดให้นะครับแล้วเรามาดูกันว่า มันจะมีคนให้พี่หมูอยากเล่นบาคาร่าให้โชว์กี่คนนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับทุกคนก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผม นะครับ ใครมีเทคนิคดีๆนะครับที่อยากจะแนะนำพี่หมูนะครับก็แนะนำมาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับอยากให้เล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับใครที่เล่นแล้วแตกดีบอกพี่หมูหน่อยนะครับผม ผมอยากแตกบ้างครับ นะครับก็ เกมนี้ก็เป็นเกม ที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับผม อ่านะครับก็จะมานี่ครับแม่สาวน้อยนี่ถือเรือยอชต์นะครับ นี่เป็นไงครับเรียบร้อยครับคูณสองมีอีกหรือเปล่าครับ ก็ยังดีนะครับ สามร้อยกว่าบาทก็ยังดีนะครับสามร้อยสิบแปดบาทนะครับก็ยังดีครับแต่ยังไม่ มันยังไม่ว้าวทุกคนมันยังไม่ว้าวนะครับตอนนี้มันไม่ถึงแบบว่าเอ้ย มันยังไม่ว้าวอ่ะเออนะครับแต่ก็ยังดีที่ยังได้นะครับทุกคนนะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับอืมเกมนี้มันไม่มีอะไรนะครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หมูด้วยนะครับผมเพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทำจนไม่รู้ครับว่าคลิปนี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะครับงงหมดแล้วครับผม ไม่ใช่งงหรอกลืมนะครับเอาจริงๆคือลืมอ่ะเออ จริงๆต้องบอกว่ากราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่หมู อี พี นี้ อี พี นี้นะครับแต่วันนี้ คือลืมอะครับผมเอาจริงๆคือลืม <laughs> ทำจนลืม อี พี นะครับก็กราบขอบคุณนะครับมาถึง อี พี นี้นะครับผม ใครใครอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมีอะไรดีๆหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรอย่างนี้นะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็ไปอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับปั่นไปเรื่อยๆครับมันไม่ต้องคิดอะไรมากครับทุกคนปั่นไปเรื่อยๆครับ ปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อคูณสามนะครับมาดูกันว่าคูณสามจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับคูณสามแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ไปกันต่อครับทุกคน อ่าเดี๋ยวนี่ครับ free game นะครับนี่ครับ bet สิบสองบาทจะมี free game นะครับ bet ยี่สิบบาทไม่มี free game นะทุกคน มา free game สิบสองบาทอยู่ที่เก้าร้อยบาทโอเคลงผมยอมลงทุนเก้าร้อยแหละขี้เกียจปั่นแล้วครับผมคือมันไม่มีอะไรให้เราว้าวไง อ่า ซื้อ free game มาเก้าร้อยบาทแล้วมาดูกันนะครับว่า free game ได้กำไรหรือขาดทุนนะครับโอ้เป็นไงครับนางลำมาครับเริ่ม let's go มาดูกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะลงทุนไปเก้าร้อยบาทนะครับทุกคน เก้าร้อยบาทนะครับมาดูกันนะครับ โอ้คูณสองครับตอนนี้นะครับ โอ้ได้กำไรแน่นอนอย่างนี้ทุกคน ระดับหัวจ่ายครับผม ต้องพูดเยอะครับ การลงทุนต้องมีการเสี่ยงนะครับผมในลงทุนไปเลยเก้าร้อยบาทนะครับ มาดูกันครับดูจากว่าวัยรุ่นพูวิลล่าโอ้บิ๊กบินนะครับผมบิ๊กบินเท่าไหร่ครับเนี่ย อืมเป็นไงครับไปเรื่อยไปยาวๆโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผม ถ้าผมได้อีกสองรอบนี้ผมว่า กำไรแล้วครับผมกำไรมาแล้วนะครับ ก็บอกว่ากำไรมาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับทุกคน มาดูกันนะครับ มาดูกันต่อโอ้สุดยอดเลยนะครับ ยอดไปเลยยอดไปเลยนะครับจังหวะนี้ นะครับเอาสุดยอดเลยนะครับจังหวะนี้นะครับก็ไปเรื่อยๆครับฟรีเกมนะครับผมซื้อเลยครับยอมลงทุนเก้าร้อยบาทนะครับทุกคน แต่แน่นอนครับได้กำไรแน่นอนครับมาขนาดนี้แล้วนะครับผมก็ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หมูนะครับผมอ่ะนะครับ ส่วนใครนะครับที่มีเทคนิคดีๆนะครับอยากคอมเมนต์บอกพี่หมูก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม จะได้เอามาแชร์ความรู้ให้คนอื่นๆได้รู้กันด้วยนะครับผมอ่าส่วนใครนะครับอยากให้พี่หมูเล่นบาคาร่าครับก็กดบวกบาคาร่ามานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่หมูจะ เล่นโชว์นะครับผมจะเล่นโชว์ให้ดูนะครับว่าบาคาร่ามันเล่นอย่างนี้นะครับผมก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับอยากจะรู้ว่ามีใครอยากดูพี่หมูเล่นกี่คนนะครับผมที่ติดตามกันอยู่นะครับ แต่อยากจะเล่นโชว์จริงๆนะเพราะว่า พี่หมูเล่นแต่ slot นะครับไม่ได้เล่นบาคาร่าสักทีเลยนะครับแต่ก็อยากจะรู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่านะครับ อ่านะครับก็อยากจะถามดูนะครับว่ามีคนอยากให้พี่หมูเล่นกี่คนนะครับผมก็ นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่หมูด้วยนะครับผม นะตอนนี้นะครับก็ไปเรื่อยๆครับ ก็ ใครนะครับที่ติดตามอยู่นะครับก็มาดูกันว่า อี พี หน้าพี่หมูจะไปเล่นเกมไหนอะไรยังไงนะครับทุกคน ก็อย่าพลาดนะครับคลิปใหม่ๆของพี่หมูนะครับตอนนี้นะครับก็ กำลัง คิดทำกิจกรรมสนุกๆอยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ กดไลค์คอมเมนต์ทุกคลิปนะครับของพี่หมูก็อยากจะมีรางวัลตอบแทนให้เขานะครับอ่าขอบคุณที่มาอยู่ถึง อี พี นี้นะครับผม ก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอากิจกรรมอะไรดีที่มันง่ายๆสนุกๆนะครับ ไม่ต้องเรื่องเยอะมากมายอะไรนะครับผมใครมีแนวคิดดีๆนะครับก็แอดไลน์มา บอกหน่อยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับ นะครับ คลิปนี้ครับก็ ลงทุนไปก็ได้กำไรนะครับผมอ่าวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ